สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิค cool ๆกับช่อง cool wanchalerm อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ช่วยฝึกเขียนโปรแกรมนะครับ เป็นเกมที่ช่วยในการฝึกเขียนโปรแกรมที่มีชื่อว่า CodeCombat นะครับ CodeCombat นะครับคือเกมอะไรนะครับ มีความสนุกสนานเพียงใดเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะครับ ก็ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งานตัวเกม CodeCombat นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ช่วยในการฝึกการเขียนโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้า CodeCombat เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มต้นเรามาที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า CodeCombat นะครับ CodeCombat อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ CodeCombat ตามลิงก์นี้เลยครับ นี่ก็คือเป็นเว็บไซต์ของ CodeCombat นะครับ ซึ่งในหน้าแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะพบปุ่ม สาม ปุ่มนะครับ ซึ่งเราสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็คือเป็น parent นะครับ เป็นผู้ปกครอง เป็น educator นะครับ เป็นคุณครู เป็นอาจารย์ และก็เป็น student นะครับ อันนี้คือเราสามารถสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า CodeCombat เนี่ยมีอะไรให้เราศึกษาบ้างนะครับ เขาบอกว่าโปรแกรมของเราเนี่ยครับจะมีอยู่สอง สองอันนะครับ ก็คือเป็น CodeCombat CodeCombat อันนี้เป็น Original Coding Game นะครับ เป็นเกมเริ่มต้นของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับผู้ปกครองบุคคลทั่วไปนะครับ คุณครูหรือว่านักเรียนนะครับที่ต้องการที่จะฝึกการเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ และก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Osaria นะครับ Osaria อันนี้ก็เป็นเกมแนว Adventure นะครับ Adventure แล้วก็เขาบอกว่าเจ้าตัว CodeCombat เนี่ยนะครับเนี่ยก็ยังมีการสร้างขึ้นมานะครับสำหรับคุณครูที่จะนำไปใช้สอน มีสอนอะไรบ้างนะครับ ก็มีในส่วนของ Computer Science นะครับ Computer Science ซึ่งก็จะมีด้วยกัน สอง ภาษาก็คือเป็น JavaScript และก็เป็นภาษา Python นะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยเขาก็บอกว่าเนื้อหานะครับก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของ loop while นะครับ loop for เรื่องของฟังก์ชัน และก็อัลกอริทึมนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของเกม Development นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ภาษา JavaScript และก็ Python เช่นกันนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Web Development ด้วยนะครับ ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับภาษา เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ jQuery นั่นเองนะครับ และนอกจากนี้สำหรับคุณครูนะครับ คุณครูก็ยังสามารถ สมัครเข้าไปใช้งานนะครับ เข้าไปใช้งาน แล้วก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ในรูปแบบของ Project Based Learning นะครับ คุณครูก็ยังสามารถ build assignment นะครับ มี assignment ให้ ให้กับผู้เรียนได้ด้วยนั่นเองนะครับ เราสามารถนำเกมนี้ไปให้ผู้เรียนเนี่ย เป็นเครื่องมือนะครับ ในการเขียนโปรแกรมได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ CodeCombat นะครับ ยังไงก็ถ้าท่านใดที่ อยากศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาอ่าน รายละเอียดได้นะครับ ตามนี้ แต่ในวันนี้เราจะมาเริ่ม ดูเกมนะครับ ดูเกมเจ้า CodeCombat กัน เราจะเข้าไปในรูปแบบของ Student นะครับ คลิกเข้าไปที่ I am student การเข้าเล่นแบบ Student เนี่ยจะเล่นได้ สอง รูปแบบ ก็คือจะต้องมีโค้ดนะครับ class code จากคุณครู นะครับ ก็สามารถนำโค้ดที่ได้มาใส่ แล้วก็ทำการกดปุ่ม continue เพื่อเข้าไปในชั้นเรียนของคุณครูคนนั้นได้เลยนะครับ หรือ เราไม่มีโค้ดนะครับ เราก็สามารถเล่นแบบนี้ได้ครับเนี่ยนะครับ ก็กดที่ Play Now ได้เลย อันนี้ไม่ต้องมีโค้ดนะครับ คลิกเลยนะครับที่ Play Now อ่ะทีนี้ส่วนที่เราสามารถเล่นได้นะครับ ส่วนที่เราสามารถเล่นได้ก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่มีปุ่มให้เล่น ส่วนที่เป็นตัวล็อกเนี่ย อันนี้เราไม่สามารถเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นโดยการ sign up ไว้ก่อนนะครับ จะลอง sign up ดู เพราะว่าถ้าเราไม่ sign up เนี่ย มันจะไม่เก็บว่า เราเล่นไปถึงด่านไหนแล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาใหม่เนี่ย มันก็จะ ให้เริ่มเล่นใหม่นะครับ คลิกที่ปุ่ม sign up นะครับ จากนั้นก็ลอง sign up ดูนะครับ โอเคนะครับ ใส่อีเมลนะครับ username นะครับ โอเคครับ password แล้วก็ทำการ create นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ทำการสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ username คือตัวนี้นะครับ แล้วก็อีเมลคือตัวนี้ เราก็ทำการเริ่มเลยนะครับ โอเค ทำการเริ่มเล่นเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาเช็คที่อีเมลนิดนึงมีอะไรเข้ามานะครับ ให้เรา verify นะครับ เข้ามาที่อีเมล แล้วก็ทำการ verify อีเมลนะครับ เพื่อทำการยืนยันตัวตน แล้วก็ continue playing เลยนะครับปึ๊บนะครับ ก็จะ กลับมาที่หน้าเดียวกันนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้นะครับ อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับที่ปุ่ม play อ่าอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบหน้าตาของเกมนะครับ มีด่านให้เลือกนะครับ มีปุ่มด้านล่างมีปุ่มนะครับ อันนี้มีเลเวลนะครับ มีเลเวล มี account ของเรา มีปุ่ม log out มีภาษานะครับ ลองดูซิ มีภาษาไทยไหมนะครับ ตึ๊ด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 อ่ะภาษาไทยก็มีนะครับ ภาษาไทยก็มี แต่ผมจะใช้เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพวกเครื่องไม้เครื่องมือ item ฮีโร่นะครับ มีรางวัล มีการตั้งค่าต่างๆ อ่ะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาลุยกันเลย เริ่มต้นที่ด่านแรกนะครับ ด่านแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Basic Syntax นะครับ Basic Syntax เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็ play ไปเลย
For the win!
ทำการเลือกฮีโร่นะครับ เลือกฮีโร่
Not a problem.
For the win!
นะครับ ในแต่ละตัวก็จะมี skill บอกนะครับ skill บอกว่า
Not a problem.
มีความถนัดอะไรนะครับ
They won't see me.
Nothing to it.
ฮีโร่ เราสามารถเลือก
For the win!
Not a problem.
ได้แค่สี่ตัว
For the win! For the win!
Of course.
ถึงตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่
Like a shadow.
นอกจากนี้จะต้องเสียเงินนะครับ เพื่อทำการ unlock นะครับ จ่ายเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีนะครับ
Of course.
อ่ะเราก็เลือกเฉพาะตัวที่สามารถเล่นได้นะครับ ภาษาก็ลองคลิกดู ภาษานะครับก็จะมีด้วยกันอยู่ หนึ่ง ก็คือ Python นะครับ สอง ก็เป็น JavaScript สาม เป็น CoffeeScript แล้วก็สุดท้ายเป็น C plus plus นะครับ C plus plus ซึ่งเขาบอกว่า C plus plus เนี่ยสำหรับคนที่ Subscriber นะครับ เสียเงินนะครับ เสียเงินเท่านั้นนะครับ จะอยู่ในรูปแบบของเกม Developer Development นั่นเอง เราก็เลือกภาษา Python ไปนะครับ แล้วก็ next ได้เลย ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ไอเทมของฮีโร่นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราได้แค่รองเท้าก็ทำการ equip เข้าไปนะครับ skill นะครับ ก็จะบอกว่า skill นี้ทำอะไร มี move down สามารถเดินได้นะครับ เดินลงไปซ้ายไปขวาเดินขึ้นนะครับ แล้วก็ play ได้เลย มาดูที่ด่านแรกเขาให้ทำอะไรนะครับ เป้าหมายนะครับ เป้าหมายก็คือให้ระวังนะครับ ระวังตัวนี้นะครับ spike แล้วก็ให้เก็บ gem นะครับ เก็บ gem start level เลยนะครับ
Not a problem. Grab the treasure.
อ่ะเขาก็จะมีคำอธิบายนะครับ บอกว่าให้เรา เก็บ
You can use these methods.
ตัวนี้นะ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นความสามารถนะครับ ก็คือ method นั่นเอง
Type your code on the right.
method ของตัวฮีโร่นี้ทำอะไร แล้วก็ให้เรานะครับพิมพ์ชุดคำสั่งลงไปที่ช่องตรงนี้นะครับ เพื่อทำการสั่งให้ฮีโร่เดินนั่นเองนะครับ ตอนนี้ ฮีโร่ได้เดิน
Type a move down command on line six.
มานะครับเดินขวามา จากนั้นทำไงครับ ก็ต้องใช้ move down นะครับ วิธีการพิมพ์นะครับ เราสามารถพิมพ์ แบบเต็มๆก็คือเป็น hero แบบนี้ได้เลยนะครับ หรือ เราอยากพิมพ์สั้นๆ ก็อย่างเช่นอยากให้ down ใช่ไหมครับ แล้วก็พิมพ์แค่ do นะครับ do ก็จะมี method นะครับโผล่ขึ้นมาให้เลือก เราก็สามารถ enter ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น down นะครับ hero down แล้วก็ right นะครับ ก็ right ri ปึ๊บแบบนี้ เมื่อพิมพ์เสร็จนะครับ ก็ทำการ run คำสั่งดู อ่าโอเคนะครับ อันนี้ภารกิจแรกก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ
Obreview.
ก็กด done ไปได้เลย ก็จะได้ ของรางวัลเพิ่มขึ้นมานะครับ ของรางวัลเพิ่มขึ้นมา continue ไปเลย ด่านต่อมานะครับ ด่านที่ สอง เข้าไปดูเลยนะครับ ยังอยู่ในส่วนของ Basic Syntax อยู่นะครับ
Not a problem.
ในด่านนี้เราก็จะมีตัว ไอเทมเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือมีดาบนะครับ ลองคลิกดูว่าดาบนี้ช่วยอะไรนะครับ ก็จะมี health บวกห้านะครับ ถ้าเราต้องการ เพิ่มเข้าไปก็ทำการดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะเพิ่มเข้ามา แล้วก็ทำการ play นะครับ
Code Combat.
Move right.
โอเค ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ให้เก็บนะครับ ให้เก็บ ก็มาครับ มา มาขวาแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นอะไรครับ ดาวถูกไหม ดาวลงมานะครับ แล้วก็ ขึ้นไป ครับ move up แล้วก็ up อีกครั้งหนึ่งนะครับ up หนึ่ง up สองนะครับ แล้วก็ right ถูกไหมครับ ไปทางด้านขวา เราเลือกใช้ method ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด run ครับ
Move right. Move down. Move up. Move up. Move right.
นะโอเคนะครับ ภารกิจก็เสร็จสมบูรณ์นะ กด done ไป เราก็จะได้รางวัลเพิ่มขึ้นมา continue ไปนะครับ เอาด่านที่สามนะครับ ด่านที่สาม play นะครับ
Nothing to it.
ตัวนี้ก็คือเป็นไอเทมที่ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าล็อกอยู่นะครับ ล็อกอยู่ เราต้องสามารถ เราต้องซื้อนะครับ เราต้องซื้อเพิ่มเติมโดยการ ซื้อ ห้าสิบ นะครับ ซื้อ ห้าสิบ หกสิบเจ็ด นะครับ สี่สิบเจ็ด แบบนี้นะครับ ยังไม่ใช้นะครับ ก็ play ไป
Code Combat.
Move right.
เป้าหมายต่อมานะครับ อันนี้ก็คือ ให้เดินไปนะครับ อย่าวิ่งไปที่สไปค์นะครับ แล้วก็ทำการเก็บเหมือนเดิมนะครับ เก็บ แล้วก็ ระวังอย่าให้เจ้าตัวออสเนี่ยนะครับ มันมองเห็น start level ไป
Move right.
ใช้คำสั่งเดิมนะครับ แล้วก็ right ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ right ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ right ไปสามครั้ง ลองดูครับปึ๊บ
Move right.
อ่านะครับก็เนี่ยนะครับ
Move right.
ถ้าเรามาตรงอย่างเดียว
Move right.
เนี่ยนะครับเจ้าตัวออสเนี่ยก็จะ
Your hero has been slain.
มองเห็นเราเห็นไหม
Better delete your last line of code and try again.
ครับ ถ้าเรา โดนออสเห็นเนี่ย เจ้าตัวออสเนี่ยก็จะทำการ attack เรานะครับ เราก็ต้องตายนั่นเองนะครับ เอาใหม่นะครับ ไม่ให้เห็นนะครับ ก็เริ่มใหม่ สังเกตว่าจุดที่สามารถไปได้ก็คือจุดเหล่านี้นะครับ ก่อนหน้านี้เราเดินตรงมา มันเห็น เราลองอ้อมขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ลงมาแบบนี้ ก็เป็นอะไรครับ up นะครับ right down right นะครับ เดินมาขึ้นนะครับ ขวาลงขวา right นะ ครับ
Move right. Move up. Move right.
ทีนี้เจ้า ตัว
Move down.
ออสตัวนี้ก็จะมองไม่เห็น เรานะครับ
Move right.
แล้วก็ ผ่าน
Mister Yubi.
โอเค ด่านไปนะครับ ด่านที่ ด่านที่สี่นะครับ ในด่านที่สี่นะครับ ก็จะมีให้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ argument นะครับ แล้วก็ basic syntax ก็ play ไปเลย
Not a problem.
นี่คือเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ตอนนี้ผมมีด้วยกันอยู่ แปดสิบสอง นะครับ แปดสิบสอง เพชรพอยนะครับ ทรัพย์สินมีไม่เอานะครับ เพไปก่อน
Code Combat.
ในส่วนนี้นะครับ เขาบอกว่าให้ระวัง Fire Trap นะครับ ให้ระวัง Fire Trap ระวังไฟ และก็ไปเก็บตัวเจมเหมือนเดิม ให้ใช้เขียนโค้ดห้าลายนะครับ ห้าบรรทัด หรือว่าน้อยกว่า ทีนี้สิ่งที่เขาบอกนะครับ เราสามารถใช้ argument นะครับ argument เพื่อที่จะทำการปรับแต่งโค้ดนะครับ ก็อย่างเช่น แทนที่เราจะพิมพ์ให้ไปทางด้านซ้าย ทางด้านขวานะครับจำนวนสอง step เราก็ต้องพิมพ์สองบรรทัดแบบนี้ถูกไหมครับ คราวนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้ครับ โดยการใส่ argument เข้าไปที่เป็นตัวเลข เราต้องการให้ method นี้ทำงานกี่ครั้งก็ใส่ตัวเลขเข้าไป อย่างเช่นอยากให้ฮีโร่เนี่ย move ไปทางขวาจำนวนสองครั้งก็ใส่ตัวเลขเข้าไปในวงเล็บนะครับ เอามาเริ่มต้นกันเลย ตอนนี้ ชุดคำสั่งที่เขามีให้นะครับ ก็คือเป็นการเคลื่อนมาทางด้านขวาจำนวนสามนะครับ ก็เดินมา หนึ่ง สอง สาม ต่อไปก็เป็นขึ้นนะครับ ขึ้นไปหนึ่ง ก็ up นะครับ แล้วก็มาขวา right หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ลงมาได้ครับ หนึ่ง สอง สาม ดาวลงมาเท่ากับสามนะครับ ก็ใส่ ค่าสามเข้าไป ลงมาแล้วก็ขวาไปอีกสองนะครับ ก็ right จำนวน สอง นะครับ ก็รันดู นะครับ ก็ภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองเล่นดูนะครับ สมมุติว่าเรา ใส่ เราใส่ค่าที่มันเป็นข้อความลงไปได้ไหมครับ อย่างเช่น to แบบนี้นะครับ to แบบนี้ได้ไหมเอ่ยนะครับ ก็ลองรันดู มันสำเร็จแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปดูกันใหม่ใน ด่านถัดไปแล้วกันนะครับ เอาด่านถัดมานะครับ ด่านนี้ก็ยังมีในเรื่องของ argument นะครับ แล้วก็ basic syntax แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ string ด้วยนะครับ ก็กด play ไปนะครับ
Of course.
เราสามารถใช้งานตัวดาบนี้ได้แล้วนะครับ ก็คลิกเพิ่มเข้าไป ฮีโร่ของเราก็จะมีดาบขึ้นมา ซึ่งดาบนี้สามารถ attack นะครับ สามารถต่อสู้ได้ ก็จะมี method attack โผล่ขึ้นมานะครับ play ไป
Code Combat. Move right.
ภารกิจในด่านนี้นะครับ ให้ attack เจ้าตัว Bark เนี่ยจำนวนสองครั้งนะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็ให้เก็บ gem แล้วก็มา attack เจ้าตัว tag เนี่ยจำนวนสองครั้ง แล้วฮีโร่ของคุณก็จะต้อง อยู่รอดนะครับ มีชีวิตรอด ซึ่งเราสามารถใช้ method นะครับที่ชื่อว่า attack จากนั้นก็ตามด้วยชื่อของ ศัตรูนะครับ ใส่เข้าไปในรูปแบบของ string ภายในเครื่องหมาย double quote แบบนี้ อ่ะมาเริ่มต้นกัน ตอนนี้นะครับเขาก็บอกว่าให้ฮีโร่เนี่ยเดินมา ขวามือแล้วก็ attack เจ้าตัว bark สองครั้งนะครับ ถัดมาก็เป็น เดินมาอีกนะครับ เพื่อมาเก็บ จากนั้นก็ทำการ attack Attack ชื่ออะไรครับ Attack จำนวนสองครั้งก็ Attack เจ้าตัว Attack นี้นะครับ แล้วก็เริ่มรันดูปึ๊บมา
Move right. Attack.
อ่านะ ครับ
Move right.
มาเก็บ
Attack.
แล้วก็มาต่อสู้กับเจ้านี้เรียบร้อยนะครับ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์นะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังสามารถมาดูที่ hint นะครับ ในแต่ละด่านจะมี hint อยู่นะครับ คลิกที่ hint ใน hint เนี่ยก็จะบอกว่าต้องเล่นอย่างไรหรือว่าในด่านนี้เรากำลังเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนะครับ อย่างตัวนี้บอกว่าเป็นเรื่องของ attack ก็คือมันเป็น method เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็เข้ามาอ่านรายละเอียดใน hint ได้นะครับเนี่ยคือถ้าเราวิธีการใช้งานนะครับ เราก็ใส่เป็นชื่อที่เป็น string เข้าไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะ error นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกครั้งหนึ่งนะนะครับ ถ้าเราไม่ใส่นะครับ เราใช้แค่ตัว attack อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ รันดูเห็นไหมครับ
Move right. Move right.
โค้ดมันจะ error นะครับ ซึ่งถ้ามัน error แบบนี้เราก็สามารถเข้ามาดูที่ hint ดูวิธีการใช้งานนะครับ โอเคเนาะ อันนี้คือวิธีการใช้ hint นั่นเองนะ ครับ
Move right. Move right.
โอเค ดันไปนะครับ แล้วก็ continue ไปเลเวลที่ ห้า แล้วนะครับ complete level ห้า นะครับ ด่านถัดมาครับ ด่านถัดมานี้ก็มีเรื่องของ argument มี basic มี string แล้วก็มี reading the doc นะครับปึ๊บเข้าไป
Of course.
ตอนนี้เรามีมีเพชร มีพลอยนะครับจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ ซึ่งสามารถซื้อนะครับ ซื้อเจ้าตัวของเล่นนะครับเข้ามาใส่เพิ่มได้ เดี๋ยวเราลองซื้อตัวนี้นะครับ ในราคา ห้าสิบ confirm แล้วก็ดับเบิลคลิก โอ้นะครับฮีโร่ก็จะมีเสื้อเกราะนะครับ ก็กด play ไปเลย
Code Combat.
เป้าหมายในตัวนี้นะครับ เป้าหมายด่านนี้ก็คือ say the password นะครับ ให้ใส่รหัสนะครับ ให้ใส่รหัสผ่านนั่นเองนะครับ In CodeCombat นะครับ comment ก็คือช่วยให้ hint ว่าในบรรทัดนั้นเราต้องการสื่อสารอะไร ก็คือจะให้รู้เกี่ยวกับการคอมเมนต์นะครับ การคอมเมนต์ในภาษาโปรแกรมนะครับ ภาษา Python ซึ่งจะใช้เป็นเครื่องหมาย sharp โดยการคอมเมนต์เนี่ยนะครับ ชุดคำสั่งในบรรทัดนั้นเนี่ยจะไม่ถูกทำงานครับ จะไม่ถูกทำงานนั่นเอง อันนี้ก็คือวิธีการใช้คอมเมนต์นั่นเองนะครับ
Of course.
อ่าเห็นไหมครับ
Stisho. Stisho.
เขาบอกว่าคอมเมนต์เนี่ยช่วยในเรื่องของ information ก็ว่าไปนะครับ
Stishaho.
Read the blue comment what's the password นะครับ
Luriburka.
โดยใช้ตัว method hero dot say จากนั้นก็ใส่ password เข้าไป อ่าเนี่ยนะครับ hero dot say what's password password ก็คือตัวนี้นะครับ password ก็คือตัวนี้ เราก็ มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ใส่เป็น แบบนี้ได้ไหม ลองรันดู
Stishaho. Obrevu.
ดึบ อ่า โอเคนะครับ ถูกต้องไหม อ๋อ แต่เรายังไม่ได้ไปเก็บนะครับ เรายังไม่ได้ไปเก็บ เราก็ต้องไปเก็บ ก็คือเดินขึ้นไปนะครับ เดินขึ้นไป ก็เป็นอะไรครับ up hero up นะครับ บอก password แล้วก็ขึ้นไปเก็บ ลองดูครับปึ๊บ
Obrevu.
อ๋อ มันต้อง up สองครั้งเนาะนะครับ ต้อง up สองครั้งก็ ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ รัน
Obrevu.
ปึ๊บหนึ่งสองโอเคนะครับ อันนี้ก็คือ จะเป็นการ สอนให้เรารู้จักอ่านคอมเมนต์นะครับ อ่านคอมเมนต์หรือว่าการใช้งานคอมเมนต์นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นบรรทัดสีน้ำเงินตัวนี้นั่นเองนะครับ กลับมาครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะ หยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ เวลาของวิดีโอนั้นยาวเกินไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน วิดีโอตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเล่นต่อว่าในด่านถัดไปนั้นมีอะไรให้เราเรียนรู้บ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ